ไอ้ปาดขวาได้ปะน่ะมันโฟกัสกูอยู่นะ
เออ
ขยับซ้ายแล้วกันนะ
ข้างในมา
เจ็บเจ็บเจ็บมันเปิดมันเปิดสเตฟี่นะตัวขวา
ข้างในมาตรง ตัดแล้ว
โอ้ยเฮียไม่โดนหัวเฉยแล้วเจ็บเจ็บรถเจ็บ
สี่ละ
ยิงตรงกลางนะ
น้องไม่ได้ปล่อยนะโดนอ่ะเก็บไว้นะทิ้งไว้ได้พระพี่รอปล่อยให้
ได้ไป
กลางรอยิงอยู่ น่าจะจับซ้ายเข้ามาตัวนึงนะ
สไนอยู่ขวาสไนอยู่ขวา
ไม่ปล่อยนะด่านนี้มันรู้จุดกันอยู่แล้ว
สไนอยู่ขวาตัวหนึ่งนะ
ดันมาเล่นข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวฟ้าดันไปเล่นข้างหน้าหน่อย
เจ็ดสี่เดียวเจ็ดสี่เดียว ไม่โดน
ไปได้
ลองลองรอยิงนะ
หัวเฉยเลย ไอชิดขวามาตรงนั้นเหรอชิดขวาตรงควันมันมันจะไอ้นี่กูใบให้ไอตัวที่หยอดไอ
เฮียไม่โดนกูสักเม็ดเลย
ทุกฟ้าใส่อยู่อ่ะโอ้ยมดอทดัดออก
ได้ได้ปะ
หน้าหน้าหน้าเลยพี่ท็อปเจ็บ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 อยู่นะ
ช่วยไม่ได้นะ
ไปให้ไปให้
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เอาละ
นี่สไนวิ่งกลับแล้ว
มาซ้ายขวานะเหรอ
สไนวิ่งกลับแล้ว ใช่ปะเนี่ยไอ้เฮียสไนอยู่ไหนวะสไนขวา
มันน่ามันเหมือนมันเหมือนจะต่อมันเหมือนตั้งให้บอกเหมือนจะต่อหัวเลยวะ
ปล่อยนะปล่อยโดนนะเงียบเงียบจัด
สิบเจ็ด สิบสองยี่สิบสามเหรอ มันจะต่อหัวขึ้นมายิงกูไอ้เหี้ยทำอะไรสัก
บีบมัน
พี่เช็ดระเบิดให้
อย่าง
บีบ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 ต้องบีบฟ้าต้องบีบต้องบีบต้องบีบบีบบีบข้างในก็ได้นะฟ้าบีบข้างในมาก็ได้
ขวาวิ่งตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยหัวกูแตกซะนอว่ะ
ฟ้าระเบิดข้างนอก
โดนใบนะ
ร้อยยี่สิบดาวดาวดาวหมิงดาวหมิงดาว
พี่ท็อปมันปาดปาดมันปาดปาดปาด
ถอยถอยถอยมานะถอยมาถอยมา
เหี้ยมันขึ้นมาแล้ว
แมวรอช่วยนะแมวแมวรอช่วยนะแมว
โอ้
เออกูรอฮิว
ย
บนหัวมานะโหลลองนะ
ไอ้เหี้ยกูตก
แล้วมัน
ตายไป
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งนะ ซ้ายซ้าย เฮ้ยเหี้ย
โดนนั่นเนี่ย
พี่เบลยิงได้ปะ
โอ้ยหลังเข้า
โอ้
เฮ้ยกูยิงหลังมันฟรีเลย ดาว
ไอ้เชี่ย
ล้วงเรามัน
หนึ่ง
ตกเลย
เลยเฮีย
ตกนะพี่ท็อป
ปาไม่น่ารอดแล้วไม่รอดแล้วเอ้ยทันอยู่
เอ้ยรีบรีบรีบขึ้นมารีบคนเอ้ยรอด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 อยู่รอดอยู่
ไม่ตกล่างสุดนี่หว่า
ผ่านยาด้วยกันระวังตายนะเว้ย
มาขวามาขวา
ชุบตัวเองนะปะ
ตั้งวอพระตั้งวอเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีวอลไม่มีวอล
อ๋อไม่เป็นไร
จะได้จะได้
มีบาเลตนะมันมีบาเลตนะมันต่อหัวมายิงพี่เนี่ย บัวน่าจะเจาะว่ะทรงเนี้ยไม่น่าต่อว่ะ น่าจะเจาะ โอ้
โอ้ยวออะไรเนี่ย
โห โอ้ยได้เออ รอดวะ
อย่าเหลือสักคนนะอย่าสัตว์เลยนะ
ไม่รอด
นี่เหลือสักคนในสวยเลย
โอ้เมื่อกี้ยิงสมิงดาวได้เฮียผมรอมลุกอีกเฮียแม่งซ้ายมาเช็คกู เฮียไดมอนด์มันปิดผมอย่างเดียว น่าสไนบอกมึงเลย
น้องอย่าให้
ไม่มันเล่นสไนฟรีจัด
เรื่องที่มันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นอย่าให้มันเกิดเดี๋ยวพวกกระโดดตกโดดอะไรเนี่ยเฮียสองคนละ
เดี๋ยวเล่นไหน
เออแล้วนะ
อืม เล่นเลย
ใจหน่อย
เล่นเลยเดี๋ยวผมหาที่เล่นเอง
ฮะ
แล้วทำที่เราได้ดีๆนะ
หาเหลี่ยมโคบเองอ่ะเล่นเล่นไปเถอะ
ให้เขาทำอะไร
รอโยกเปลี่ยนมันก็ได้
ฮะ
ให้เขาทำอะไร
ใจหน่อย
เราไปชิดบ้านหน้าหน่อยเดี๋ยว
ว่าแล้วนะ แล้วเขานั่งอยู่ข้างในนะให้เข้าไปได้นะ
เอาขึ้นมา
มันออกขวาตัวนึงออกขวาตัวนึงนะ
ขวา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  ขวาตัวนั้น
ซ้ายมีป่ะเดี๋ยวซ้ายมีป่ะ
ไม่รู้ยังไม่เห็น
จริงๆ
ไปข้างในหน้าหน้าผมตัวหนึ่งอะ
ขวาขวาไกลเลยเหรอ
ซ้ายตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ยขวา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 ไทยคู่เหรอแค่ขวาไทยคู่น่าเกลียดชิบหายเลยมาดิ
เล่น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 ตัวซ้ายได้ปะโหลโหลเล่นฟ้าฟ้า
มึงเจ้าไหน
ไม่ไม่ไม่เมลเมลฟังเมลต้องไปคุมไว้มันไปไม่ได้ให้เราให้น้องเล่นตรงกลาง
โยกโยกมาเล่นซ้ายแทน ฟ้าฟ้าโยกเล่นซ้ายแทน
ได้ได้ได้
เออเมลต้อง
ได้เล่นเล่นเลยงั้นอ่ะผมจะ
โดนไปแล้วนะฟ้า
มาแล้วพี่ต๊อบ
เล่นหน่อยเล่น
ถ้าเจ็ด
ผม
หน่อยเล่นหน่อย
สี่ใช่ถ้า
ป้านะ
อะไรเนาะ
เจ็ดสี่เหรอ
โดนอีกเป็นหนึ่งโดนอีกเป็นหนึ่ง
ดาวดาวดาว
ตัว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 
ทำได้ปะเดี๋ยวทำได้ปะ
ทำได้ทำได้
รอสไนให้อยู่
ตัวสามสิบหน้าผมสองเลยหน้าผมสองเลย
โดนไปหนึ่งหน้า
ไอ้ขวาเนี่ยตอนนี้เหรอมึงเล่นกันเออสายเดี๋ยวก็
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ทำแล้วทำแล้วปัญญานะ
ขาดเลยงั้นอ่ะเดี๋ยวตัวท้ายละต้อง
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเจ็บมากโหล
เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลยดาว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 
อ่าเดี๋ยวท้ายแถวพี่บ้านบ้านข้ามพี่เหรอกูไม่กูไม่ไม่นะตรงข้ามพี่เลยเนี่ย
ฮิวชิดหน่อย
ได้อยู่
หลังบ้าน
ฮิวหันมาฮิวหน่อยหันมาฮิวหน่อย
จัดเลยเหรอแค่ทนายคู่อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ฟ้าไอ้เหี้ย
สาย
ไม่อยู่ฟรีนะฟ้า รู้ว่าขวามีอะต้องใจเย็นๆเว้ยเดียวอะ เมลอย่างพี่บอกไปแล้วรอบหนึ่งว่า ถ้ามันไกลเกินอะไม่ต้องขยับไม่ต้องเอาน้องไปเล่น เมลเมลต้องไปคุมแทนอะ ไปคุมให้เขาเล่นยาก แล้วก็ให้น้องเล่นตรงนั้นไป ก็คือเอาง่ายๆถ้าถ้าเราโถมไปหมดอะ
ว่าไอ
มันเข้าหลังเราพังหมดเลยนะเพราะว่ากว่าเราจะดันไปถึงเราใช้วอลกี่ลูกละสองสามลูกละหมดของหมดคราวเนี้ย
ไอไอตะกี้ผมดูแล้วพี่มันมาคนหนึ่งอะได้อยู่มันบ้านติดกันไงถึงอะวิ่งข้ามแป๊บเดียว ถ้ามันไกลเกินผมเรียกแบบนี้มันใกล้อยู่มันข้ามมาชิดบ้านฝั่งเราแล้ว
โหล ขึ้นหลังคาได้นะโหลโหลโหล
กลางสองเลยนะกลางสองเลยนะ
มามาขึ้นให้
ฟ้าอยู่ไหนนะฟ้าอยู่ไหนฟ้า
กูให้กูให้กูให้ กูขึ้นให้เหรอ หลังคาไอ้นี่มีปะเนี่ยหลังคาสามชั้นเนี่ยเอ้ยมันขึ้นเหมือนกันโหลโหลเฮียเขาไอ้ขวาขวาขวา
หนึ่งชอบเล่นขวานี่ว่าไอ้เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเกิดไม่ทัน ตั้งวารับหน่อย
โดนใบ
ชุบได้ปะ
โอ้ไม่ทันอีก
แล้วโดนบ้า
สัตว์ เคียงบนขึ้นไปบันไลแล้วว่ะโหล
ไปซ้ายตัวหนึ่งนะซ้ายตัวหนึ่งนะซ้ายตัวหนึ่งนะ
ซ้ายกูก็มีนะเว้ย ตรงไหนวะ
เราคุมแล้วตอนนี้เราอะเล่นยากจัดเลย
สไนมันโดดละสไนมันโดดลงละ
แบบเล่นเล่นฝั่งซ้ายไอเดียวได้ปะแยก
เฮียดันมาก็โดนมีสิทธิ์โดนจัดอะ
ขวายิงนะ
มันมีหลังคาไอ้เหี้ยดันไปยาก
ใช่
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
โอ้ย
คิดหน้าบ้านเลยตัวหนึ่ง
ไอ้วอลหมดแล้วนะพี่ต๊อบ
ขวาขวาเห็นปะ
มาแล้วนะ ไกลเลยไกลเลยไกลไกลเลย
มันอยู่ขวาไกลอะ ตัวสามห้าไอ้เหี้ย
อุ้ยสัตว์เอ้ยกูโดนสไนยิงแล้วเนี่ย
โอ้หลังปาด
อ้าย มันจะได้สามทีมั้งพี่เร็วขนาดนั้นอะ
เอาเลย
ว่าแล้วไม่ก็ขึ้นเหมือนกันไอ้เหี้ยหลังคาเราอะ
หลังคานี้ใครมันที่ผมขึ้นไงให้ผมขึ้นเร็วตลอดอะมันก็ขึ้นเร็วพอๆกันนะ
แต่ไอ้เหี้ยมันคมดีอะ ไอ้หมิงไปขวาไอ้เหี้ย
เนี่ย ซ้ายขวาเลยอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็น่ามาใช้อยู่นะ
เออ หลังคาคือเละอะแต่จะใครจะขึ้นอ่ะ
เล่นชะลอยมันปะ ดันขวาเล่นชะลอยมันปะ
ได้ได้
งั้นคุยกันเลย เหี้ยซ้ายสอง
ขวาไกลไม่มีนะดูให้อยู่ขวาไกลลง
ผมวิ่งแล้วนะ
ไอ้ขวาขวามีขวามี
ซ้าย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 
หลังเสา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 ขวาหลังเสา
หลังเสาผมตัวหนึ่งเอ้ยหน้าผมตัวหนึ่งอะผมถอยนะ
เล่นยากถอยมานะถ้าเล่น
ตัวหนึ่งอะ
บายข้างในให้
ยากถอยมานะ
บายละข้างใน
แต่ถ้าเล่นได้ก็เล่นไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยหลังเข้าหลังเข้าเก้าสิบสี่
เดี๋ยวกูจะตาย
พันยาเองนะครับมึงพันยาเองเลยนะมึงเข้ารูแล้ว
พันอยู่พันอยู่พันอยู่พัน
เหี้ยสองตัวเลยเหรอ
ทำไงล่ะมึงต้องดึง
กูบ้าให้ก่อนเดียว
พี่เมลขวาก็มีขวาก็มีตัวนั้นตัวเดียวตัวนั้นตัวเดียวอยู่กับพี่อ่ะพี่เมลถอยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ต๊อบซ้ายซ้ายซ้ายล่างตัวหนึ่งซ้ายล่างตัวหนึ่งพี่เมลพี่เมล
เอาพี่ฟ้ากลับมาแล้วเหรอ
เยี่ยมนิดเดียวเลย ไอ้ข้างหลังนี่ฟ้า
ไอ้เหี้ยหน้าปาดละ
เจ็บจัดเลย
พี่ฟ้าหลังเข้าพี่
ไอ้เหี้ยหลังไหม โอ้เจ็บจัด
โอ้โห เอาเดี๋ยว เอาเมื่อกี้มันอยู่ด้วยกันเหรอ ไอสัตว์เอ้ย
ไม่คือ คืออย่างนี้นะไอ้เหี้ยมึงเอาตัวเองไปเล่นยากอ่ะมึงจะดันไปทำไมอยากรู้
พันยาอยู่
เฮ้ยมึงจะไปปิดใครฟ้ากับต๊อปมาข้างหน้าน่ะ ทำไมไม่เล่นซ้ายล่ะ
เล่นชั้นลอยมัน
โอ้โหมันไม่ได้หรอกต๊อปไอ้เหี้ยมันมันทีมระดับนี้มันเขาไม่ให้ปิดง่ายๆหรอกกว่าจะถึงตัวใช้ไอวอลไปแล้วคนละสองลูกกว่าจะขึ้นไปเล่นข้างบนอีกต้องเหลือของไว้เล่นข้างบนอีก เขาก็เรียกเพื่อนกลับมาได้
อืม
ไม่ดูเชิงก่อนไม่ต้องรีบไปปิดขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นสามต่อสี่ถ้าถ้าเขาสามมึงสี่แล้วมึงไปปิดเขาอะโอเคอันนั้นเข้าใจได้พอมีเหตุผล แต่นี่มันสี่ต่อสี่ดูก่อนดูข้อมูลก่อนว่ามันจะมีตัวไหนหลุดค่อยๆดูค่อยๆเล่น ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
มันจะขึ้นหลังคานะ
ดูกดให้ได้ให้มันขึ้นหลังคา ให้ดูช่วยเจาะ
โหเล่นขวาหมดไอ้เหี้ยหวยน่ากลัวว่ะ
คุมลมใน
โอ้ผมมันมันยึดตรงกลางก็เล่นยากมากเลยนะ
อยู่ล่างนะพี่ต๊อบ
กดละ
ท็อปเหมือนเดิม
โอ้ยไอ้เหี้ยกดไอ้วอลไม่โดนอีกแล้ว
ดาวดาวดาวสไนดาว
ข้างบน
ร้อยหนึ่ง
รอยิงให้นะตอนไหนอ่ะรอยิงตอนมันลุกนะ
โอ้ ผมชุบตัวเองได้อยู่
ดาวดาวดาวใส่ใส่ไม่มีที่ชุบละ หกสิบโอ้เฮียนี่มันบังหัวไปอะ
ผมขึ้นไปนะผมขึ้นไปนะ
ค่อยๆเล่นได้นะโหล
ใส่ไม่ชุบแล้วนะหรอใส่ตายนะ
โอ้ยจะโดนเม็ดเดียวเลย
ไปละไอ้เหี้ย
ผมชุบเตียงได้ชุบเตียงได้ชุบเตียงได้
มันมันหัวสองตัวเดียวเดียวมันจะมันจะไป
มันยิงตรงไหนวะ
มันจะมันจะไปให้เพื่อนชุบนะตัวตัวไหนตัวไหนมันให้เพื่อน
ชุบแล้วเดียวเดียวมึงเราหาเดียวเดียว
ดาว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 
ชุบอ่ะ
เจ้าสาย โอ้ชุบแล้วอ่ะ กูปัดทางไหนให้ โอ้ยม้วนอีก
ดาวดาวดาวอีกรอบ
อ้าวตัวหนึ่งนะ
ฮิวให้ฟ้า
เห็นไหมค่าหน้าต่างในแต่เปีย
ยิงไหนได้ป่ะยิงไหนได้ป่ะ
โอ้กูเจ็บแป๊บ
ตรงกลางตัวหนึ่งนะเว้ย
ไอ้หน้าหน้าหน้า
แปดสิบแปดสิบ
ตรงกลางตัวหนึ่งนะ
แปดสิบไม่มีโล่สวย ได้คิวได้คิวได้คิว
ตัวนี้ซ้ายตัวนี้ซ้ายฟ้า
ไอ้ที่ได้เนี่ย
ใต้ใต้หัวใต้หัว
ตายเหรอ เอ้ยหน้าหน้าหน้าผม
ใต้หัวหลัง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เลยหน้าผมเลย
หลัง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 ต้อง
เจ็บจัดเลยดาวดาวดาว
อยู่ไหนวะเขาเห็นแล้วหลังหลังฐานพี่เมล
ไม่รู้ได้แถวหลังฐานนี่แหละได้แถวหลังฐานนี่แหละไม่รู้ตรงไหน
ฐาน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  ฐานฐานเข้า
แป๊บเดียว
ไปข้างหน้าข้างหน้า
มาข้างในแล้ว
ตรงกลางเลยตรงกลาง
ปาหน่อยปามาหน่อยปามาหน่อย
เปิดมาคอย
เจ็บจัดเลยพี่มิวเจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอุ้ยเฮียเมื่อกี้ไม่ได้ดาวเหรอ
เอาเลย
ท็อป
สัตว์เลย
ท็อปพี่บอกไปแล้วว่าเจ็บพี่บอกฟ้าบ่อยมากเจ็บปุ๊บอย่าพันยาที่เดิม ถอย ตั้งไอ้วอลแล้วถอยออกมา เขามีทัศยะไอ้เหี้ยเขาถึงตัวได้ง่าย ถ้าฝืนพันยาไอ้เหี้ยเขามี skill อะไรอ่ะ เอามากันอยู่แล้ว skill พันยาเปิดจุดอ่ะ พันยาเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็เล่นทันทีดิ เจ็บเลือดเหลือเลยครึ่งหนึ่งอ่ะยังไงเขาก็ต้องยัดอยู่แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติของตัวชาร์เจอร์ทีหน้าเขาเล่นกันเลยถอยมาเลย ถอยเอาชัวร์เลยถ้าโดนเจ็บเยอะขนาดนั้นอ่ะอย่าฝืนมันจะทำให้เพื่อนเล่นยาก
เดินขวาไปพี่ครบฮิวนี่ให้หลังนี้ให้ มันรู้นะมันเปิดจุดอะรู้นะว่าเรามานี่ลองขวาไกลนะฟ้า
ดักตรงกลางนะ
ได้พี่ได้ได้
เนี่ยรู้สึกอึดอัดว่ะ
เอ้ยขวาหน้าผมตัวนึงนะผมได้ยินเสียง
อืดอืด
โอเค ขวาไกลไม่มีละวงมาละ
ข้างในอ่ะข้างในกลางอ่ะมันจะมี
มามา
ร้อยหนึ่งไม่ติดโล่ไม่ติดโล่ไม่ติดโล่
สองตัวเลยพี่เอ้ยสามตัวเลยสามตัวเลยนะ
ห้าหกห้า
สามตัวเลยนะสามตัวเลยนะ
เจ็บสองนะ เดี๋ยวพี่ขยับมาใบนะ
ไปให้ไปให้ข้างในมา
จะขยับตาแล้วกันนะ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเปิดมันเปิดสเตฟี่นะตัวขวา
ข้างในมาตรง ตัดตัด
โอ้ยเฮียไม่โดนหัวเฉยเลยเจ็บเจ็บรถเจ็บ
หกสี่ละ
เอาเฮียไม่ตัวเนียนตัวนึงนี่หว่า
ข้างในตรงไหนอะ
รับหน่อยล่างต้อม
ไปไปหนึ่งไปไปหนึ่ง
ระวังนะพี่ต๊อบระวังนะ
ล่างรอรับหน่อยกำถอยให้ กูถอยมาพันยานะ
พี่ต๊อบขวาตัวหนึ่งนะขวาเถอะครับ
กูตัดเลือดไปเจ็บนะหนูสองตัว
ได้ได้ได้
ตัวร้อยยี่สิบเลยไม่ติดโล่
ดักขวาให้
อุ้ยฮิวหน่อยพี่เมล
หกสิบหกสิบหรอหกสิบได้
มาตามมาตามมาพี่พี่พี่มือคิวได้ปะ
ได้ได้หิวให้
ดักขวาอยู่นะ
ครับเจ็บ
เอ้ยมันชิดแล้ว
พี่วอลเล่น
มาแล้วนะ
นะโหล
นะหนูพี่วอลเล่นนะ
มาแล้วนะ
เดี๋ยวโอ๊บ
จะตัด
นิดนึง
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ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 
เราระเบิดยี่สิบแปด
ผมเจ็บนะ ยาแป๊บ
ดาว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 
ข้างในเจ็บมากโมโมโคเจ็บมากโหลโมโคเจ็บมาก
เอ้ยมันชุบตัวเองโหลมันชุบตัวเอง
ปัญญาอยู่นะปัญญาอยู่นะ
ไอ้ยปาดขวาได้ปะน่ะมันโฟกัสกูอยู่นะ
เออ
มันมีตัวดักปะ
มาพี่ต๊อบ
ข้างในมันเอ้ย
หนึ่ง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 
ตัดตัดคนนึง
สองแล้วสอง
ไม่นึงไม่นึง
สวย
ให้ท็อปท็อปหิวให้หิวให้
เมโมที่ไหนเม
กูซ้ำให้กูซ้ำให้กูซ้ำให้ดาวดาว
รอเล่นรอเล่นรอเล่นไปตัดเลยท็อปท็อปไปเล่นต่อเลย
สวยสวยสวย
ดาวดาว
งับเลย
สไนดักอยู่สไนดักอยู่
โอ้ยท็อปมึงเล่นดิกูชุบเองอยู่ท็อปท็อปมึงเล่นให้กูหน่อย
เม็ดนึง เม็ดนึง สไนดาวไปเล่นเลยพี่ฟ้าไปเล่นเลยไปเล่นกับเพื่อนเลยพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา กินได้ปะไม่ต้องก็ได้
เจ็บนะ
หิวให้หิวให้หิวให้
ต่อได้ปะพี่ต๊อบต่อหน่อยจังนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เม็ดนึง
อ่ะ
ท็อปเองต้องไปฝึก ไม่ได้ฝึกหรอก มึงรู้อยู่แหละแต่ว่ามึงทำบ้างไม่ทำบ้างตอนเนี้ยเล่นแรงอ่ะพยายามอย่าเล่นทิ้งขว้างพี่ไปแอบส่องดูพวกมึง stream บางคนก็แบบเล่นปล่อยตัวใช่ไหม จริงๆมันมัน มันทำได้มันพัฒนาได้มึงเก่งอยู่แล้วมันก็เก่งขึ้นไปได้อีกเดี๋ยวปล่อยตัวเองดิพอปล่อยตัวเองเวลากลับมาซ้อมเนี่ยพักวันสองวันเนี่ย ฟอร์ม drop ก็เป็นปัญหาเนี้ย เรื่องแรกเลยขอเลยแบบ เรื่องเนี่ยเรื่องที่พี่พูดเรื่องเจ็บเนี่ยเจ็บแล้วยังพันยาอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่เอานะอันเนี้ย ป้าแล้วก็ทัทยะ ไปปรับให้ดีมันเหลือสองทีถ้า patch หน้าต้องใช้อ่ะ ไม่แดดไม่เรียกว่าไม่แดดอะไร ไม่แดดเคลื่อนที่นะวิ่งเอานะ แดดปาดแดดเข้าแดดออกพอคือต้องต้องใช้ให้คุ้มอะของของมันน้อย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวซ้อมรอบดึก อ่า ทุ่มหนึ่งนะแล้วก็สามทุ่ม ข้างหน้าคาดหวังอยู่นะฟ้ากับท็อปอะท็อปต้องไม่เล่นหน้าคนเดียวมึงต้องสั่งน้องมึงทำยังไงก็ได้สั่งน้องให้น้องเล่นอะ เป็นตัวอ่านเกมอีกคนนึงอะที่มันสามารถไว้ใจข้างหน้าได้อะตัวหลังก็เขาจะได้ปล่อยจะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อย พี่จะเข้มข้นแล้วนะพี่จะด่าเยอะนะกูไม่ได้ด่ามาเป็นปีแล้วนะ ขอหน่อยเพราะว่ามันจะได้ มันพูดดีๆแล้วแบบมัน พวกมึงไม่ค่อยจำกันอ่ะ จะได้ไปต่อด้วย แค่นี้แหละไม่มีอะไรละทุ่มหนึ่งเจอกัน